ย้ายตีขายเปลี่ยนเจ้าใหม่
เปลี่ยน รส
รสชาติยังเหมือนเดิมอยู่กอ อยู่กันตีลาดลาดหน้าเมืองปัวเจ้าลงหอมดอยกาดปากลางมา
ลง ปะ
แองหน้าเลี้ยวขวามาเลยร้านมีสองลอกตีนั่งนัก
เลี้ยว ร้าน
ราคาเริ่มต้นที่ สี่สิบห้า บาท เนื้อตุ๋นเข้มข้นน่ากินเหมือนเดิมเจ้า
อันนี้ของใครบ่ฮู้เนอ
เปิ้นสั่งเป็นหมูร้านลาดหน้าเมืองปัวเป็นร้านดัง
ร้าน เป็น ตีอยู่ในเขตเทศบาล
ปัวเจ้า
เป็นแหมหนึ่ง
ร้านที่ไปกินอย่างมันกั้งสั่งเป็นเกาเหลา
ของ เนื้อ
ตุ๋น
เดี๋ยวจะมาจิ้ม
พร้อมกันเจ้า
ไข่ยาก็อด
เอาเนอ
ผากไปผาก
มา
น้ำลาย
กับปูแอมแล้วเจ้า
กั้งสั่งเป็นข้าวเปล่าโตย
ตีร้านบอกว่า
เมนูที่ขายดี
ขายหมดก่อนหมู่
ก็ยังเป็น
ลาดหน้าอยู่เจ้า
คงความอร่อยบ่มี
เปลี่ยน
ส่วนเรื่องพริกก็ยังเผ็ดแซ่บเหมือนเดิม
บดีเผลอใส่นักเนอ
อันจะอิ่มน้ำยะก่อน
น้ำซุปหอมหวาน
ล้ำเหมือนเดิมเจ้า
เนื้อตุ๋น
เอ็นตุ๋น
วางไปบนข้าวหุง
ผักบุ้ง
ซอสเครื่องปรุง
ใจเหมือนเดิมทุกอย่าง
ตักเข้าในปาก
บอก
เลยว่าอย่างลำ
ถ้า
กึดถึง
แล้วอยากกิน
ขับรถเข้าไปเลยเจ้า
บ่ผิดหวังแน่นอน
เปลี่ยนไปก็คืออากาศ
ลมพัดเย็น
กินล้ำแหมน้อย
เปิดกวน
ไปกันเจ้า